ข้อควรระวังก่อนการซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีน ถึงแม้ว่าเว็บไซต์จีนจะเป็นหนึ่งในช่องทางการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ไม่ว่าจะในเรื่องของความหลากหลายของสินค้า ราคา รวมไปถึงโปรโมชั่นที่แต่ละเว็บไซต์ออกมาเพื่อแข่งขันและตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุด แต่ก็จะมีข้อควรระวังเช่นกัน ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จาก CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย ข้อควรระวังข้อแรก คือตั้งแต่การสมัครสมาชิก ไอ ดี ของเว็บไซต์แต่ละเว็บ ควรที่จะกรอกข้อมูลให้สมบูรณ์และครบถ้วน ทั้ง Username Password อีเมล หรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ เพราะเสี่ยงโดนล็อกได้จากความไม่สมบูรณ์ของ ไอ ดี รวมไปถึงหลังจากสมัครสมาชิกของเว็บไซต์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องทำการจดจำทั้ง Username และ Password ให้ถูกต้อง เนื่องจากหากทำการล็อกอินไม่ถูกต้องเกิน สอง ครั้งขึ้นไป เสี่ยง ไอ ดี โดนล็อกได้นั่นเอง ข้อควรระวังข้อที่ สอง คือการล็อกอินเข้าสู่ระบบ สอง เครื่องพร้อมกัน ไม่ว่าจะในกรณีล็อกอินผ่านคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อื่นๆพร้อมกัน หรือแม้แต่ในกรณีล็อกอินพร้อมกันกับทางชิปปิ้งที่เราฝากสั่งนั่นเอง เนื่องจากระบบป้องกันความปลอดภัยจะทำการตรวจสอบการเข้าสู่ระบบของ User แต่ละ ไอ ดี หากมีความผิดปกติ ระบบจะทำการล็อก ไอ ดี ทันที ข้อที่ สาม การเลือกซื้อสินค้าโดยไม่ตรวจสอบร้านค้าหรือไม่อ่านรีวิว เพราะร้านค้าในเว็บไซต์จีนมีหลากหลาย มีทั้งดีและไม่ดี ปะปนกันไป อาจจะเสี่ยงต่อการเจอสินค้าไม่ดี ไม่ตรงปก หรือไม่ส่งสินค้าก็เป็นได้ โดยวิธีการตรวจสอบร้านค้าสามารถดูได้จากคะแนนของร้านค้า อายุร้านค้าของแต่ละเว็บไซต์ และรีวิวจากผู้ใช้งานจริง ข้อที่ สี่ การเลือกซื้อสินค้าครั้งแรก ในจำนวนล็อตครั้งละมากๆ ไม่ว่าจะในกรณีที่ตรวจสอบร้านค้าหรืออ่านรีวิวแล้วก็ตาม สำหรับการเลือกซื้อครั้งแรก ควรที่จะซื้อในจำนวนน้อย หรือจำนวนที่พอดีไม่มากจนเกินไป หากเกิดกรณีสินค้าไม่ตรงปก หรือได้รับความเสียหาย จะได้ไม่เสียดายเงินในภายหลัง แต่ในบางร้านค้าก็รับเคลมสินค้า ซึ่งมีขั้นตอนการยื่นเรื่องเคลมสินค้าค่อนข้างจะกินระยะเวลา ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้สั่งซื้อสินค้าครั้งแรกในจำนวนมากนั่นเอง ข้อที่ ห้า การเลือกซื้อสินค้าที่มีรายละเอียดสินค้าประเภทสีและไซส์ เนื่องจากขนาดและวิธีการวัดของประเทศจีนค่อนข้างมีความแตกต่างจากประเทศไทย เช่น เสื้อผ้าไซส์ เอส เอ็ม แอล ให้เลือกสินค้าโดยอิงขนาดที่มีหน่วยวัดมาให้เป็นเซนติเมตร กับสินค้าประเภทรองเท้าก็เช่นเดียวกัน และรวมไปถึงสินค้าที่มีสีหลากหลาย ควรเลือกสินค้าที่เห็นสีสินค้าจริง สามารถดูได้จากการอ่านรีวิว หรือการทักแชทเข้าไปสอบถามกับร้านค้าโดยตรง ข้อที่ หก การเลือกรูปแบบการขนส่ง โดยหลักๆแล้ว รูปแบบการขนส่งจะถูกแบ่งออกเป็นทางรถ หรือ อี เค และทางเรือ หรือ ซี ซึ่งแต่ละรูปแบบก็จะมีระยะเวลาการขนส่ง และอัตราค่าขนส่งที่แตกต่างกัน รวมไปถึงความเหมาะสมของสินค้านั้นๆด้วย ดังนั้น ก่อนการสั่งซื้อสินค้าต้องทำการเลือกรูปแบบการขนส่งให้เหมาะสม ข้อที่ เจ็ด การเลือกชิปปิ้ง แม้ว่าในปัจจุบันจะมีชิปปิ้งที่เปิดให้บริการในการสั่งซื้อ และนำเข้าสินค้าจากจีนมากมาย แต่ละชิปปิ้งก็จะมีข้อดีแตกต่างกันออกไป เลือกชิปปิ้งที่มีความพร้อม และมีประสบการณ์ในด้านการบริการการขนส่งสินค้า เพราะหากเกิดกรณีสินค้ามีปัญหาขณะขนส่ง ทางชิปปิ้งจะเป็นผู้ติดต่อสื่อสารและประสานงานให้ ไม่ว่าจะกับร้านค้าจีนหรือขนส่งก็ตาม ช่วยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นข้อควรระวังเบื้องต้นก่อนการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์จีน เป็นความรู้ดีๆ ที่ CTW CARGO มาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ หากสนใจสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีน ผ่านออนไลน์ด้วยตัวเอง เรามีบริการ CTW Grablink สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์จีน สั่งง่าย ได้ไว ทุกที่ทุกเวลา CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย